มากินข้าวนำกันเด้อ เข้ากล้องเด้อจ้าวันนี้บ่บ่ควบถ้วยให้ดูนะ <laughs> ข้าวกับแกงส้ม <laughs> แกงแกงส้มหนึ่งถ้วยกับข้าวหนึ่งจานเด้อวันนี้นะ ข้าวจาน แกงหนึ่งถ้วยเนาะ มากินนำกันเด้อจ้า กินด้วยกันมื้ออาหารมื้อเช้า อันนี้แกงส้มเด้อเนี่ยแกงแกงแกงส้มเขาใส่หัวผักกาดนะ หัวผักกาดเนาะ หัวไชเท้าหรือหัวผักกาดเนาะ โอ้ปลาถ้าบ่มีนี่ฮะก็แกงส้มน่ะเนาะอืมปลาโอ้มีปลาชิ้นหนึ่งซื้อเขาจ้ะบ่ได้ทำเองดอก งานหลาย ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะทำจัดของดอกเนาะพรุ่งนี้ ก็อย่างที่บอกนะพรุ่งนี้ฉันจะออกไปข้างนอก มาได้อจ้ามากินนำกันเด้อ